การวิจัยเรื่องการจัดการการท่องเที่ยวบนที่สูงภูลมโล เป็นส่วนหนึ่งของโครงการวิจัยที่รับทุนสนับสนุนการวิจัยจากสกวสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย โดยมีโจทย์จากทางจังหวัดพิษณุโลก แล้วก็ทางทางรัฐบาลว่าจากการที่มีประชาชนเข้าไปเที่ยวที่พื้นที่ภูลมโล ซึ่งเป็นพื้นที่รอยต่อของจังหวัดเลย จังหวัดพิษณุโลก จังหวัดเพชรบูรณ์ แล้วก็มีปัญหาเรื่องของ การจัดการที่สูง เช่นทับเบิก เรื่องของการสร้างรีสอร์ท ลุกไล่ต่างๆ การท่องเที่ยวของชุมชนบ้านกกสะทอน การเข้ามาของนักท่องเที่ยวที่เข้ามามหาศาลวันถึงวันหนึ่งถึงหมื่นและสองสามหมื่นคน และการที่ท่องเที่ยวขับรถเข้าไปเต็มไปหมดในอุทยาน และมีปัญหาเรื่องของวิกฤต เรื่องของอุบัติเหตุ การรักษาพยาบาลยวดยานปัญหา ต่างๆที่เกิดขึ้น เพราะความไม่รู้เส้นทางจนหลอดจนทางเข้าไปเป็นเขตอุทยาน การทิ้งขยะ การเอาขยะไปไม่สามารถมีการจัดเก็บขยะห้องนงห้องน้ำทุกอย่าง จึงนำมาสู่กระบวนการวิจัย ศึกษาการเปลี่ยนแปลงของชุมชน ว่าชุมชนมีการเปลี่ยนแปลงที่ผลกระทบจากการท่องเที่ยวกี่เปอร์เซ็นต์ สอง พฤติกรรมนักท่องเที่ยวที่เข้าไปจริงๆแล้วเกิดอะไรขึ้น ชุมชนหน่วยงานที่รับผิดชอบทั้งหมดกฎระเบียบทั้งหมดเป็นของใครกันแน่ ภูลมโลงอยู่ในจังหวัดเลยแต่ทางเข้าส่วนหนึ่งที่ใกล้ที่สุดมาทางพิษณุโลกและทางเพชรบูรณ์ การที่คนมานอนอยู่ที่ทับเบิกและเช้ามาเที่ยวภูลมโล หรือนอนนอนบริเวณภูหินร่องกล้าแล้วเข้าไปเที่ยวภูลมโล ระบบการเข้าของคนการจอดรถการวางระบบจะเป็นอย่างไร เราจึงเข้าไปคุยกับชุมชน สี่ ชุมชน คือบ้านทับเบิก บ้านใหม่ร่องกล้า บ้านกกสะทอน บ้านห้วยน้ำใส แล้วก็หน่วยงานรับผิดชอบคืออุทยานแห่งชาติ อพท อบต.แล้วก็หน่วยงานส่วนป่าไม้ แล้วก็ส่วนของ กรมประชาสงเคราะห์กระทรวงมหาดไทย จนถึงกรมพัฒนากรมพัฒนาสังคม ประชุมร่วมกันหมดว่าปัญหาทั้งหมดมันเกิดอะไรขึ้น และเชิญทุกคนมาเป็นที่ปรึกษาการบริหารจัดการภูลมโลง วางแผนข้อมูลทางการวิจัย ให้เห็นว่าหนึ่งภูลมโลงเนี่ยปัญหาที่มันเกิดขึ้นคือหนึ่งนักท่องเที่ยวเข้าไปหมด เข้าไปมหาศาลไม่มีลานจอดรถรับการจอดรถไม่เพียงพอ จึงคำนวณการ เขาเรียกว่า capacity คือ ซี ซี การรองรับนักท่องเที่ยว แต่การรองรับนักท่องเที่ยวมันที่ over ขนาดนี้ จึงต้องเกิดการท่องเที่ยวที่เรียก co-management คือการจัดการท่องเที่ยวแนวใหม่ ที่จะการจัดการประสานผลประโยชน์การท่องเที่ยวร่วมกัน การจัดการเรื่องของช่วงระยะเวลาในการเดินทาง จึงเกิดการสร้างในภูเขาภูลมโลงหนึ่งลูก จะให้เดินทางทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบ นาที โดยมีพื้นที่ทั้งหมด ห้า จุด ใน ห้า จุดที่จะเดินทางไปจะมีลานจอดรถในแต่ละจุดไม่เกิน สองร้อย คัน สองร้อย คัน สองร้อย คันในแต่ละจุด การโฟ ของ เส้นทางภายในภูเขาเรื่องของการระบบรถ เรื่องการบริหารว่าชุมชนบ้านใหม่ล่องกล้ามีรถร้อยคัน อุทยานมีร้อยคัน บ้านน้ำไซมีหกสิบ รถบัสใหญ่ทั้งหมดจอดอยู่ที่บ้านห้วยน้ำไซ แล้วก็ใช้รถชุมชนห้วยน้ำไซ รถบัสที่เป็นระดับรถเล็กมาจอดที่อุทยานหรือมาจอดที่บ้านใหม่ล่องกาก็ใช้รถของชุมชนและอุทยานรถที่มาทางจากเพชรบูรณ์มาจากบ้านกกสะทอนมาจากเลยก็จอดไว้ที่อบต.กกสะทอนแล้วก็เหมารถเข้ามาเที่ยวเมื่อเกิดกระบวนการจัดการรถเสร็จก็วางระเบียบออกประกาศห้ามรถนักท่องเที่ยวเข้าไปในเขตภูลมโลงแล้วก็ใช้รถของชุมชนโดยชุมชนชาวบ้านจะต้องผ่านการอบรม เรื่องของการท่องเที่ยวการเป็นมัคคุเทศก์สองชาวบ้านจะต้องมีบัตรได้รับอุทยานอุทยานมีเสื้อ แล้วก็มีสติกเกอร์มีแบรนด์รถมีระหว่างเสื้อรถป้ายตรวจเช็ครถทุกอย่างจะต้องพร้อมกันหมดเลยเป็นคนคนเดียวกัน แล้วก็รับนักท่องเที่ยวไปแล้วก็พาเที่ยวห้าจุดในระยะเวลาประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบนาทีแล้วก็กลับลงมา โดยหนึ่งชาวบ้านที่จะต้องมาร่วมกันขับรถเนี่ยจะต้องเก็บขยะ ไถไถแปลงทำทำถนนเตรียมทางแล้วก็เตรียมเตรียมลานจอดรถแล้วก็คืนสภาพที่เหมาะสมให้กับชุมชนขยะทั้งหมดที่ต้องเที่ยวเที่ยวต้องเก็บใส่รถตัวเองกลับมามีถุงดำเก็บรถเก็บขยะกลับมาแล้วก็ต้องดูแลในเรื่องของการทำความสะอาดห้องน้ำตอนเย็นจะต้องแบ่งเวรยามว่าหนึ่งกลุ่มที่หนึ่งจะไปเก็บขยะกลุ่มที่สองไปห้องน้ำกลุ่มที่สามมาเฝ้ารถทุกอย่างจะมีระบบของการบริหารจัดการร่วมกันหมดเลยของชุมชนอุทยานแล้วก็ ในพื้นที่ที่เกี่ยวข้องกับภูลมโลงนี่คือกระบวนการของการจัดการที่เรียกว่า co-management คือการจัดการแนวใหม่เป็นการจัดการท่องเที่ยวชุมชนเชิงมหภาคสำคัญมากวันนี้ตลาดประเทศไทยต้องการการท่องเที่ยวชุมชนให้การท่องเที่ยวชุมชนเรียกว่าการท่องเที่ยวเชิงประสบการณ์แต่เราขาดการจัดการเชิงมหภาคคือเป็นมหาชนดังนั้นทำอย่างไรดีที่จะจัดให้ชุมชนเปลี่ยนจากการท่องเที่ยวระดับเล็กระดับคนเที่ยวน้อยกลายเป็นการท่องเที่ยวที่สามารถจัดการกับคนจำนวนมหาศาลได้ ภูลมโลงจึงเป็นตัวอย่างที่สำคัญในการแก้ปัญหาเรื่องนี้แล้ว พื้นที่อุทยานสถานแห่งชาติเขตสิบเอ็ดเนี่ยนะครับอุทยานแห่งชาติเนี่ยก็จะนำแนวทางของภูลมโลงเนี่ยในการบริหารจัดการทั้งหมดเนี่ยไปใช้กับอุทยานทั่วประเทศต่อไปเป็นโมเดลของการจัดการที่สูงที่ถือได้ว่าเป็นการคิดค้นจากมหาวิทยาลัยนเรศวรครับผม
ตอนนี้การจัดระเบียบมันค่อนข้างที่จะเป็นปีแรกเนาะมันอาจจะติดขัดเยอะนะครับ หนึ่งก็คือ เอ่อค่าใช้จ่ายก็อาจจะมองว่าสูงแต่จริงๆแล้วถ้าเฉลี่ยมาสิบ สิบคนเนี่ย สิบคนเต็มๆรถก็ตกกันละคนละหนึ่งร้อยบาทแต่ถ้าแลกด้วยความปลอดภัย อ่าความเป็นระเบียบลดอุบัติเหตุผมว่าคุ้มคุ้มนะครับแล้วก็ส่งเสริมรายได้ให้กับอ่าคนในพื้นที่
คนในพื้นที่
รถต้องตรวจสภาพผ่านขนส่งทุกคันครับ
อ๋อ
ทางขนส่งจะเขาจะขึ้นมาตรวจครับ
อืม
จะต้องมีข้อมีการตกหลังยางต้อง ต้องต้องใช้ไม่เกินหนึ่งปี เพราะยางมันจะสำคัญแล้วก็ระบบเบรกระบบไฟ แหนบช่วงล่างต้องแน่น
แล้วคนขับอะคะ
คนขับต้องผ่านการอบรมครับ
คิดว่าดีนะคะ เพราะว่าหนึ่งเลยรถไม่ติด
ค่ะ
สองเลยคนที่ขับไม่เก่งอย่างเงี้ย อาจจะไม่กล้าขับขึ้นมา เพราะว่าทางมันเล็กมาก
มาจากขอนแก่น เห็นเขาลงเฟซกันเลยอยากมาดู
แล้วเดินทางขึ้นมาเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้โหลำบากค่ะ แต่ว่าขึ้นมาเห็นแล้วมันคุ้ม คือมันก็สวยอะแต่ว่าเราก็ลำบากคือเราก็ยังไม่รู้มันเป็นยังไงเนาะก็ขึ้นมาครั้งแรกมันก็ ช่างมันเถอะ <laughs> มาเที่ยว พออายุมากกว่านี้มันไม่ได้มาแล้วแหละ <laughs> อยากให้นั่นแบบมีร้านมีนั่นอะไรนะ แบบมีที่พักข้างบนสักนิดนึงแบบเราไม่ต้องเอาหรูอะที่กลางตรงกลางเต็นท์อะไรอย่างเงี้ยนะ